ลองเคสใหม่ 2 เคสครับ ทั้งฝั่งของ Apple แล้วก็ฝั่งของ Beats ซึ่งออกมาครั้งแรกเลย มาเดี๋ยวมาลองกันว่าใส่ในฝั่งของ iPhone 17 Pro Max สีส้มแล้วจะสวยขนาดไหน จริงๆแล้วตี๋โอจะชอบเคสใสมาก คือต้องบอกว่าส้มมันตะโกนมาก อยากลดทอนความตะโกนของมันก็เลยเดี๋ยวพยายามลองดูว่าใส่เคสใสอันไหนสวยกว่า Beats รอบนี้เขาทำออกมาเนี่ยมีหลายสีมากเลยนะ มีสีชมพูด้วยนะ หลักๆ แล้วตี๋โออยากได้ให้มันแบบสีมันดูสุภาพสุภาพหน่อยเนาะ ของ Apple แท้ราคา 1,990 นะครับ นี่แกะมาก็มีรอยอะไรแล้วเนี่ยปึ๊บแอนิเมชันต้องมา นี่ของ Apple นะครับ เคสของ Apple รอบนี้ด้านหลังเห็นแถบๆตรงนี้ครับ ไม่ใช่เป็นแบบสีของตัวเครื่องนะที่เขาแปะกันเนี่ย มันเป็นสีของเคสเลย ลอกมันออกไม่ได้นะครับ คุณจะต้องทนกับการที่มันต้องเจอสีขาวตรงนี้นะ อันต่อไปอีกหนึ่งเคสของ Apple เป็นเคส Beats หลายคนรู้จักเขาผลิตหูฟังเนาะ แล้วก็ Apple ไปซื้อกิจการมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ความน่าสนใจก็คือราคาแพงครับ 1,490 มาดูกัน หน้าช็อปไม่มีให้เห็นเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นพลาสติก หรือว่าเป็นหนังหรืออะไรเป็นยังไงนะ เปิดออกมาแล้วเป็นเคสพลาสติกนะครับ แต่ด้านในนะครับจะมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นกำมะหยี่นะครับ ความบางของตัวเคสโอเคอยู่ เคสของ Apple หนากว่านะ เฮ้ยสังเกตคือเขารองรับ MagSafe แหละ แต่ว่าไม่มีแอนิเมชัน MagSafe ปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยมีปุ่มครบทุกปุ่มเลย ด้านล่างเปิดเว้าเหมือนของฝั่งของ Apple เลย และตรงกลางก็จะมีโลโก้คำว่า Beats ตรงนี้ไม่มีสีขาวมากวนใจเนาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบเนาะ คิดว่าไงกันบ้าง ชอบอันไหนมากกว่ากัน ระหว่างเคส Beats กับเคสของ Apple ที่เป็นเคสใส คอมเมนต์เล่าเดี๋ยวฟังหน่อยนะ รออ่านอยู่สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปอาตี๋รีวิว